สวัสดีครับทุกคนวันนี้ของเราก็มาที่เดิมครับ ตึกอาคารตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยมาในงาน มางานแทมเนี่ยครับ CFP Forum ครั้งที่1นะครับประจำปี 68 กับเคล็ดไม่ลับกับ LTF เป็นไงล่ะ ทนหรือถือ หรือพอแค่นี้นะครับ โดยเราได้รับเกียรติจากกูรู ชั้นนำ ในวงการการลงทุนเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใน คุณแบงค์ของเรานะครับ แล้วก็คุณวินนะครับ แล้วก็คุณพาดอนนะครับ ซึ่งทุกท่านก็จะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับ นี่ก็น้องกุ๊กนะครับ เจ้าหน้าที่สมาคมนะครับ ในงานนี้นะครับก็จะออนไลน์ให้กับ CFP ทุกท่านนะครับ ได้อัปเดตความรู้กันนะครับ แวบมาเจอคุณณเดชน์หน่อยนะครับ <laughs> วิทยากร Next Gen ของ ThaiPFA นะครับ และยังอยู่ในรายการเรื่องเงินยังไงดีของทางสมาคมด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ดูรายการนี้นะ เข้าไปดูกันนะ เพราะว่ามีประโยชน์มากๆเลยนะครับ มาแล้วครับ ตื่นเต้นมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเจอ ผู้คร่ำหวอดในวงการการลงทุนแล้วนะครับ และยังได้รับเกียรติจากคุณนฤมลบุญสนองนะครับ หรือพี่ลูกหมูของเรานะครับ เป็นพิธีกรผู้ดำเนินรายการในวันนั้นด้วยนะครับผม ซึ่งพี่ลูกหมูนะครับทำให้เรื่องเครียดๆที่เราจะคุยกันในวันนั้นนะครับ กลายเป็นเรื่องสนุกสนาน แล้วก็มีความรู้ได้รับประโยชน์ แล้วก็ไขข้อสงสัยของทุกคนเกี่ยวกับ LTF ที่มีด้วยนะครับ ต้องขอขอบคุณพี่ลูกหมูด้วยที่ทำให้ภาพบรรยากาศของงานนะครับ เป็นไปด้วยความสนุกสนานนะครับ และวิทยากรทุกคนก็แชร์ความรู้ บวกประสบการณ์ ไม่ว่าจะเป็นผู้จัดการกองทุนต่างๆนะครับ แล้วก็โค้ช และนักวิเคราะห์ด้วยนะครับผม บอกได้เลยนะครับ ไขข้อสงสัยที่ เราจะนำความรู้ที่เราได้รับเนี่ยครับไปส่งต่อให้กับผู้รับคำปรึกษาเราด้วยนะครับ น่าอิจฉาแทน CFP ทุกคนที่ได้เข้าฟังงานนี้มากๆเลยนะครับ เพราะว่าความรู้ที่ได้รับเป็นประโยชน์มากๆเลย แล้วก็ได้กูรูขั้นเทพนะครับ ทั้ง 3 ท่านมาบรรยายด้วย แถมได้พี่ลูกหมูมาเป็น moderator ในวันนั้นด้วยนะครับ นี่ก็มอบรางวัล มอบของขวัญให้ผู้ทรงคุณวุฒิของเรานะครับ ก็ขอขอบคุณ สมาคมนักวางแผนการเงินไทยนะครับ ที่จัดงานดีๆอย่างนี้ขึ้นมานะครับ ยังไงก็อย่าลืมติดตามงานดีๆแบบนี้ได้อีกนะครับผมขอบคุณทุกคนครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ